มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมี่ยงหำบักมี้กิน ผู้ใดเคยกินแน่ ก่อนอื่นนี่ก็ไปเก็บหำบักมี้ซะก่อนเนาะทุกคน เก็บพอแล้ว แล้วก็สิมาเก็บเอาใบมันพร้อม เอาไปพันเนาะ แล้วก็มีใบหม่อนนำมื้อนี้นะทุกคนเอ้ย เห็นใบมี้กับใบหม่อนเป็นขี้ฝุ่นแบบนี้ก็สิคิดแล้วเนาะว่าข้อยไปเอาอยู่ไส คือว่าเปื้อนแท้ ทุกคนเอ้ย อันนี้ก็บ่ได้เอาอยู่ไสไกลเนาะ อยู่ข้างเฮือนข้อยนั่นเอง แต่ว่าทางบ้านข้อยหั้นนะเป็นทางขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นมาหลายฟ้าหลายปีแล้วแหละ ก็เลยว่าเฮ็ดให้ต้นไม้ใบหญ้านี่เป็นสีขี้ฝุ่นแบบนี้เลย เว้าเรื่องขี้ฝุ่นมาแล้วก็เป็นตาน้อยใจทุกคนเอ้ย บางครั้งก็เมื่อย รู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกเบื่อแน่ แต่ละมื้อแต่ละวันบ่เฮ็ดหยัง พากันเช็ดถูเฮือนซาน ก็บ่มีแต่ข้อยคนเดียวเนาะทุกคนเนาะ เว้าหมดทุกคนในบ้านนี่แหละ ฮอดยามฝนมาจั่งมีโอกาสหายใจได้เต็มปอดทุกคนเอ้ย ทุกข์ยากเอาแท้เอาว่าอยู่บ้านขี้ฝุ่นนะ ไผบ่ได้อยู่หั้นบ่มีมื้อเข้าใจดอกเนาะ
ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้สิพามากินเมี่ยงเด้อ มื้อนี้นะ กินอยู่สวนเลยทุกคนเอ้ย เมี่ยงมื้อนี้ก็มี อ่า อ่า หำบักมี้เนาะทุกคน แล้วก็มีใบบักมี้ ใบมันต้น ใบหม่อนเนาะ อันนี้ก็มีแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกตำเอาเลยนี่ แจ่วปลาแดกดิบ อันนี้ก็เป็นหมากทันทะรสเนาะทุกคน ผู้ใดเคยกินแน่ กินส้มแล้วจั่งสิกิน มาทุกคนเอ้ย สิเฮ็ดสองแบบเด้อมื้อนี้นะ ก็สิมีทั้งแจ่วปลาแดกแล้วก็แจ่วเกลือเนาะ แจ่วเกลือแป้งนัวก็สิเฮ็ดแบบนี้เลย เกลือลงไปแบบนี้นะ ใส่หลายมันสิเค็ม เฮาบ่ได้เน้นเกลือ เฮาเน้นแป้งนัว อืม จ้ะ อืม ลืมมีด ไปเอามีดก่อน กินเลยบัดนี้นะทุกคนเอ้ย ไปเอามีดมาแล้ว เมื่อกี้นี้ลืม เมี่ยงเฮาก็สิมีนี่แหละเนาะ หมากหำมี้ หัวสิงไค ซอยตอนใหญ่ๆ ใส่เลย มะเขือ ข่านี่เนาะ ข่า แล้วก็มีขิง มีหัวผักบั่วเนาะนี่นะ นี่ก็หัวผักบั่ว หัวผักบั่ว หมากเผ็ดดิบ กระเทียม กระเทียม กระเทียมน้อย กระเทียมใหญ่ก็มี ทุกคนเอ้ย กินแบบสดๆ แบบนี้เลย พามานั่งกินอยู่สวนเนาะ สวนก็บ่ได้มีหยังดอกทุกคนเอ้ย สวนผักอยู่ทางด้านหน้าพุ้น บ่ได้ไปอันถ่ายเนาะ เพราะว่ามันตั้งยากหั้นนะ ໃສ່ຫົວສີໄຄ ມະເຂືອ ເອົາຜັກບົ່ວ. ຄຳທຳອິດນີ້ຊິເອົາແຈ່ວເກືອກ່ອນ. ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດກໍຕຸ້ຍໆ ເກັບຢູ່ເຮືອນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ເບິ່ງແດ່ນີ້. ເອົາແປ້ງນົວເກືອເຮົາລົງໄປບາດນີ້ນະ. ວ້າ ມາເດີທຸກຄົນເອີຍ ຄຳໃຫຍ່ໆ ຄຳທຳອິດເລີຍນີ້. ມາເດີທຸກຄົນ. ໃບມັນຕົ້ນ ໝາກເຜັດ ກະທຽມ ມະເຂືອ ໝາກບົ່ວ ໝາກມີ້ ໝາກຫຼອດເນາະທຸກຄົນ. ຄຳນີ້ຈະຈັດແຈ່ວປາແດກເຂົ້າໄປ ແຈ່ວປາແດກດິບເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ມາເດີ ມາກິນໝ້ຽງນຳກັນ. ໃບໝອນ ໃສ່ລົງໄປ. ແຊບຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ. ໃສ່ຂີງໃສ່ຂ່າເນາະ ເອົາຂ່າ ໃສ່ຫຍັງອີກ ໝາກຫຼອດ. ປ້າ ແຈ່ວປາແດກດິບບັກນົວໆຊະ. ໂອ້ຍ ແມງມັນກໍເລີ່ມມາ. ໂອ້ຍ ລືມຫົວສີໄຄ. ກິນໝ້ຽງບໍ່ມີຫົວສີໄຄບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ຖືກສູດເດ້. ມາເດີທຸກຄົນເອີຍ ແຊບໆນຳກັນ. ຄັກໆໆ. ແມງວັນກໍມາ. ມັນຫອມອັນ ມັນຫອມປາແດກ. ໝາກຫຼອດກໍສົ້ມຄັກຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ. ມາ ມາທຸກຄົນເອີຍ.
ແຊບໆ. ເອົາ ແມງວັນກໍມາບັດນີ້ນະ. ຢ່າຟ້າວມາແມ້ ກຳລັງກິນຢູ່ນີ້ນະ. ໃບນີ້ແກ່ພຸ້ນລະ. ໃບບັກມີ້ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ. ມາ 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 ກິນໝ້ຽງແຊບໆນຳກັນ. ໂອ້ ກະທຽມໃສ່ລະ ຫັກໝາກເຜັດໃສ່ອີກ ເພີ່ມຄວາມເຜັດຄວາມນົວ. ເອົາຫຍັງໃສ່ອີກບາດນີ້? ໝາກມີ້ ໝາກມີ້ໃສ່ເປັນໜ່ວຍເລີຍປ້າ. ອີກຄຳໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄຫວລະ. ໝາກຫຼອດສົ້ມແຮງ ໝາກຫຼອດສົ້ມໆຊະທຸกคนเอ้ย อืม คำหนึ่ง ແລ້ວກໍຊິມາຕໍ່ດ້ວຍຂອງຫວານນະທຸกคน ອັນນີ້ກໍເປັນໝາກທັນຄາລົດ ຜູ້ໃດເຄີຍກິນແດ່? ສຸກຄາຕົ້ນເລີຍເດ້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ປິດມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຂ້ອຍລ້າງນ້ຳແລ້ວມັນອັນ ມັນຊ້ຳຫັ້ນນະທຸกคน ມາເດີ້ ກິນແຊບໆກັນ. ຫວານ.
ລົດຊາດມັນກໍຄ້າຍຄືກິນໝາກຂຽບຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຜູ້ໃດເຄີຍກິນແດ່ນີ້ນະ ແຊບເດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຫາກບໍ່ມີກິ່ນຫອມຄືໝາກຂຽບ ກິ່ນມັนจะบ่หอมปานใด บ่หอมส่ำหมากเขียบหั้นนะ เปลือกมันจะเป็นอัน เปลือกบางๆเนาะทุกคน บางคนเพิ่นก็บ่กินเปลือก แต่ว่าข้อยหั้นกินเลย ข้อยเคยกินแบบนี้ เปลือกมันก็บ่มีรสชาติหยังเนาะ มันก็เฉยๆอยู่ สุด อืม